ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ บันทึกสถานการณ์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz AM 891 kHz และเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ พูดคุยกันครับ เรื่องของการประชุมประจำปีของ เอสแคป สมัยที่ 79 นะครับ การประชุมนี้เป็นการประชุมเกี่ยวกับอะไรนะครับ แล้วก็บทบาทของไทยในการประชุมในครั้งนี้เนี่ยเราได้ไปพูดคุยในประเด็นใดบ้างนะครับ สิ่งที่จะต้องจับตามองครับ การประชุมทุกการประชุมเนี่ยแหละครับ ก็จะต้องมีการพูดคุยกันในประเด็นต่างๆ และไทยเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งในอาเซียน และ
ค่ะ
จะต้องไปพูดคุยในประเด็นเรื่องการค้าการลงทุนหรือความมั่นคงอะไรต่างๆ ในหลากหลายเวที แต่ในเวทีนี้ไทยได้ไปพูดคุยหรือมีบทบาทอย่างไรกับการประชุมประจำปีของ เอสแคป ครับ พูดคุยกันกับท่านเอกสิริปิณฑะรุจิ อธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ท่านอธิบดีคะ คณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติสำหรับเอเชียและแปซิฟิกเนี่ยค่ะ เอสแคป เนี่ยค่ะ คืออะไรคะ อยากให้ท่านอธิบดีช่วยคลี่คลายให้หน่อยค่ะ
ค่ะ คือ เอสแคป เนี่ยนะคะ เป็นหนึ่งใน5คณะกรรมาธิการระดับภูมิภาคนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ภายใต้คณะมนตรีเศรษฐกิจและสังคม หรือที่เรียกย่อๆว่า ECOSOC นะคะ ของสหประชาชาติ เอสแคป เนี่ยตั้งมา 76 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
เดิม เอสแคป เนี่ยตั้งอยู่ที่นครเซี่ยงไฮ้นะคะ ตั้งแต่ปี 2490 นะคะ ต่อมาเนี่ยในปี 2492 เนี่ยได้ย้ายมาตั้งที่กรุงเทพนะคะ โดยสำนักงานที่ตั้งของ เอสแคป เนี่ยตั้งอยู่ที่บนถนนราชดำเนินที่เราทราบกันอยู่นะคะ ปี 2565 ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นโอกาสครบรอบ 75 ปีของการก่อตั้ง เอสแคป โดยประเทศไทยเราซึ่งเป็นสมาชิกของสหประชาชาติเนี่ยแล้วก็เป็นสมาชิกของ เอสแคป แล้วก็เป็นโอกาสที่ครบรอบ 75 ปีการเป็นสมาชิกสหประชาชาติของไทยด้วยเนี่ยได้ถือโอกาสมอบภาพสีน้ำมันศาลาสันติธรรมให้กับ เอสแคป เพื่อเป็นที่ระลึกนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานของ เอสแคป ต่อไปในฐานะประเทศเจ้าบ้านนะคะ
ค่ะ
เอสแคป ก็ได้ใช้โอกาสดังกล่าวเนี่ยในการที่ rename หรือเรียกว่าเปลี่ยนชื่อของศูนย์การประชุม เอสแคป เนี่ยกลับมาใช้ชื่อศาลาสันติธรรม โดยเรียกว่าศูนย์ประชุมสหประชาชาติศาลาสันติธรรมกรุงเทพเพื่อรำลึกถึงอาคารที่ทำการเดิมที่รัฐบาลเคยมอบให้เมื่อปี 2497 นะคะซึ่งเป็นอาคารเดิมทีนี้กลับมาที่ความสำคัญของ เอสแคป นะคะ เอสแคป เนี่ยเป็นคณะกรรมาธิการระดับภูมิภาคที่ใหญ่ที่สุดมีสมาชิก 53 ประเทศนะคะ
ค่ะ
โดยเป็นประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก 49 ประเทศ
ครับ
ประเทศนอกภูมิภาค 4 ประเทศซึ่งได้แก่ฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์อังกฤษสหรัฐอเมริกาและยังมีสมาชิกสมทบอีก 9 ดินแดนหรือเขตปกครองคือ อาทิเช่นสหภาพยุโรปฮ่องกงเป็นต้นนะคะ
ค่ะ
เวที เอสแคป เป็นเวทีสำหรับประเทศสมาชิกหารือ ประเด็นที่มีความสำคัญต่อภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการพัฒนาต่างๆการขจัดความเหลื่อมล้ำปัญหาเศรษฐกิจวิกฤตความมั่นคงด้านพลังงานอาหารการจัดการภัยพิบัติและที่สำคัญก็คือเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG ค่ะ
ครับ
ค่ะ
การประชุมประจำปีของ เอสแคป ประชุมกันทุกปีเนี่ยเขาได้พูดคุยประเด็นไหนเป็นพิเศษไหมครับในปีนี้แล้วก็มีสิ่งที่ไทยมีบทบาทในการประชุมครั้งนี้มีอะไรบ้างครับท่านนะ
ค่ะ ขอเรียนว่า เอสแคป เนี่ยจะจัดการประชุมในแต่ละปีเนี่ยก็จะคำนึงถึงประเด็นที่มีความสำคัญต่อภูมิภาคในแต่ละปีนะคะสำหรับปีนี้เนี่ยการประชุมเพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างวันที่
ครับ
15-19 พฤษภาคม 2566 นะคะซึ่งเป็นการประชุมสมัยที่
ครับ
79 หัวข้อหลักของการประชุมปีที่ครั้งนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการเร่งรัดความร่วมมือเนี่ยนะคะเพื่อดำเนินการเพื่อขับเคลื่อนความร่วมมือในการดำเนินการ ด้านการจัดการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยที่ประชุมเนี่ยหาทาง ส่งเสริมความร่วมมือนะคะไม่ว่าเป็นความร่วมมือด้านการเงินการลงทุนหรือ การเสริมสร้างขีดความสามารถของประเทศต่างๆในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรวมถึงการแบ่งปันแลกเปลี่ยนความประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาที่เป็นรูปธรรมเพื่อลด ผลกระทบและความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะแล้วก็ทำให้เราสามารถดำเนินการเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ได้ตามเป้าหมายที่แต่ละประเทศได้ให้สัญญาไว้นะคะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับบทบาทของไทยเราในการประชุมครั้งนี้เนี่ยอยากจะขอเรียนง่ายๆเป็น 3-4 ส่วนนะคะส่วนแรกคือเราเนี่ยเป็นประเทศในฐานะที่เราเป็นประเทศเจ้าบ้านหรือเป็น host country ของ เอสแคป เราก็จะมีบทบาทเป็นประจำทุกปีที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ในฐานะผู้นำประเทศแล้วก็ประเทศเจ้าบ้าน เอสแคป จะกล่าวถ้อยแถลงพิเศษเปิดการประชุมนะคะซึ่งเราก็จะเน้นในเรื่องของการส่งเสริมความร่วมมือด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการขับเคลื่อนความร่วมมือต้องเร่งรัด ต้องกล่าวได้ว่าต้องเป็นการเร่งรัดความร่วมมือเพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนได้เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ทุกประเทศทั่วโลกประสบกับเผชิญกับ ภัยการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะเรื่องของการ ความขัดแย้งของภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็เรื่องของ climate change ต่างๆก็ประสบปัญหาในการขับเคลื่อนการบรรลุเป้าหมายวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนเราก็แต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีแนวทางการพัฒนาที่เป็นของตนเองที่พยายามใช้เพื่อที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืนของไทยเราก็นำเสนอเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางหนึ่งในการพัฒนาด้วยเช่นกันนะคะ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ย อีกส่วนหนึ่ง บทบาทที่2ของเราเนี่ยก็คือเรื่องของการร่วมกับประเทศสมาชิกต่างๆในการขับเคลื่อนวาระที่เป็นวาระสำคัญสำหรับการประชุมครั้งนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือว่า เราเนี่ยปีที่ผ่านมาปี 2565 ประเทศไทยทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมปีนี้เราได้ทำหน้าการส่งมอบตำแหน่งประธานให้กับประเทศทองกาเนื่องจากว่าเป็นวาระของประเทศหมู่เกาะแปซิฟิกที่จะทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมในครั้งนี้นะคะเราก็ส่งมอบตำแหน่งประธานให้แล้วก็ ร่วมมือกับประเทศทองกาและประเทศสมาชิก เอสแคป อื่นๆเนี่ยขับเคลื่อนวาระที่มีความสำคัญในครั้งนี้นะคะซึ่งเป็นเรื่องของการ ร่วมมือกันเพื่อเสริมสร้างความต้านทานของประเทศในภูมิภาคในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะนี้อาจต้องขอเรียนเพิ่มเสริมนิดนึงนะคะเนื่องจากว่า
ค่ะ
ความเร่งด่วนของปัญหาสภาพการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในภูมิภาคเราเนี่ยมันมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เป็นความเสี่ยงที่ประเทศต่างๆเนี่ยให้ความสำคัญและมีข้อกังวลอย่างมากโดยในครั้งนี้เนี่ยประเทศหมู่เกาะแปซิฟิกเนี่ยมีผู้แทนระดับผู้นำระดับสูงมาเข้าร่วมด้วยตนเอง
ครับ
เกือบทุกประเทศเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านอาทิเช่นท่านนายกรัฐมนตรีต่างประเทศของหมู่เกาะคุกท่านประธานาธิบดีสาธารณรัฐปาเลาท่านนายกรัฐมนตรี เอกราชมัวรัฐเอกราชมัวนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศของทองกาซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมเป็นต้นนะคะประเทศหมู่เกาะแปซิฟิกก็เป็นกลุ่มที่ซึ่งในเป็นสมาชิก เอสแคป มีทั้งหมด 14 ประเทศ 14 ประเทศนะคะ
ครับ
ซึ่งต่างประสบกับปัญหาของภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกันทั้งสิ้นนะคะอัตรา การเปลี่ยนเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกในปัจจุบันในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนับว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลกแล้วก็เลยส่งผลกระทบอื่นๆตามมาไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติ ปัญหาการโยกย้ายถิ่นฐานปัญหาผลกระทบของระบบอาหารระบบนิเวศเรื่องของเศรษฐกิจสังคมมากมายนะคะซึ่งทำให้ เป็นผลกระทบที่ทำให้ประเทศทุกประเทศในภูมิภาคให้ความสำคัญต่อวาระในปีนี้อย่างมากนะคะแล้วก็ ช่วงปีคศ 2000 ถึง 2019 ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติมากที่สุด 8 ประเทศอยู่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและยังมีการพยากรณ์ว่าเอเชียแปซิฟิกจะยังคงเป็นภูมิภาคที่รับผลกระทบมากที่สุดจากปริมาณน้ำฝน ที่มีจำนวนมากจากภัยแล้งแล้วก็ฮีทเวฟหรือคลื่นความร้อนรวมทั้งพายุไซโคลนที่จะทวีความรุนแรงขึ้นด้วยนะคะมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยแล้วก็บางส่วนของมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยกำลังประสบกับปัญหาการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลที่ เร็วขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยของโลกอยู่ประมาณ 3.3 มิลลิเมตรซึ่งจะมีผลกระทบอย่างมากต่อความอยู่รอดของหมู่เกาะขนาดเล็กอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศหลายๆประเทศเนี่ยมาเข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้ที่ต้องขับเคลื่อนความร่วมมือกันและที่สำคัญคือผลของการประชุมครั้งนี้เนี่ยจะถูกส่งต่อนะคะในฐานะ เป็น input ของประเทศของกลุ่มประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยจะส่งต่อไปยังสหประชาชาติทั้งที่นครเจนีวาและก็นิวยอร์กต่อไปนะคะโดยที่ในปีนี้เราจะมีการประชุมที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นการประชุมClimate
ครับ
Action นะคะ
ค่ะ
Summit SDG Summit ต่อไปเนี่ยก็จะมีการหารือในเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะอีกส่วนหนึ่งส่วนที่3ที่ขอไฮไลท์สั้นๆนี่ก็คือว่าการนอกจากประเทศไทยได้ใช้โอกาสจากการที่ประเทศหมู่เกาะแปซิฟิกมาเข้าร่วม นะคะ ซึ่งนั้นไม่ได้มีโอกาสพบเจอกันบ่อยนะคะได้ ส่งเสริมความสัมพันธ์และก็ความร่วมมือในหลากหลายมิติกับประเทศต่างๆเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือเพื่อการพัฒนานะคะผ่านทางกรมความร่วมมือระหว่างประเทศของเราแล้วก็การส่งเสริมความร่วมมือในการหารือแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นนะคะแล้วก็ความร่วมมือในมิติอื่นๆที่เป็นความสนใจและความสำคัญร่วมกันรวมจนถึงเรื่องของเรื่องประเด็นสิทธิมนุษยชนด้วยค่ะ
ครับโอ้ฟังแล้วชื่นอกชื่นใจครับว่าที่ประชุมเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับเพราะผมฟังชื่อคณะกรรมาธิการแล้วคือเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติไม่มีคำว่าสิ่งแวดล้อมเลยแต่พอไปพูดถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืนมันคือการเดินหน้าทั้งเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมครั้งนี้เนี่ยโอ้
ค่ะ
ผมชอบที่ มีความเขาเรียกนะมีเรื่องโลกร้อนมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เราจะต้องแก้ไขกันในที่ประชุมอันนี้เพิ่งเป็นครั้งแรกหรือเปล่าฮะหรือว่ามีการพยายามที่จะเอาผลักดันเรื่องนี้มานานแล้วฮะ
ความจริงก็มีการผลักดันมาเป็นระยะอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะแล้วก็ในกรอบและเวทีที่เกี่ยวข้องนะคะในส่วนของ
อืม ครับ
เอสแคป เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเอาเรื่องนี้มาพูดคุยหารือกันเนื่องจากความเร่งด่วนของปัญหาที่มีมากขึ้นแล้วก็เป็นการส่งลูกต่อไปยังเวทีที่ใหญ่ขึ้นไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เรียนไปนะคะ SDG Summit หรือว่า
อืม ครับ
Climate Action Summit ที่จะมีการหารือที่นครนิวยอร์กในเดือนกันยายนปีนี้ต่อไปซึ่งรวมถึงแม้กระทั่ง COP 28 ที่จะมีขึ้นนะคะต่อไปด้วยนะคะก็จะมีการประชุมหลายๆอันที่จะต่อเนื่องตามมาซึ่งก็เป็นสิ่งที่ประเทศกำลังพัฒนาก็ดีประเทศพัฒนาแล้วก็ดีจะต้องหารือในวาระที่
อืม
มีความสำคัญต่อผลประโยชน์และก็ความอยู่รอดของตนนะคะที่จะหาทางส่งเสริมความร่วมมือและก็การดำเนินการต่อไปค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ พอพูดถึงการประชุมนี้นะครับการประชุมนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับผลลัพธ์ในการประชุมครั้งนี้เป็นยังไงบ้างฮะทิศทางที่จะมีการที่จะนำสิ่งต่างๆที่ประชุมไปทำให้เป็นรูปธรรมมีแนวทางยังไงฮะ
ค่ะ
ค่ะคือก็อย่างเช่นที่ได้เรียนไปก่อนหน้านะคะว่าเราคราวนี้เราเน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศผลลัพธ์การประชุมที่ได้มีการรับรองกันในที่ประชุมก็มีข้อมติและก็ข้อตัดสินใจทั้งหมด 11 ฉบับที่ได้รับการรับรองในที่ประชุมในวันสุดท้ายนะคะ
ครับ
ครอบคลุมประเด็นที่เรา ได้เรียนไป เบื้องต้นนะคะ
ครับ
หลักๆก็จะเป็นเรื่องของการความร่วมมือในการแก้ไขการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศความร่วมมือด้านมหาสมุทรเพื่อสนับสนุนการดำเนินการ ด้านสภาพภูมิอากาศนะคะรวมไปถึงเรื่องของการพัฒนาเมืองนะคะแล้วก็เรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะเพื่อพัฒนา ในด้านต่างๆการสนับสนุนความร่วมมือเพื่อสนับสนุนประเทศพัฒนาน้อยที่สุดนะคะซึ่งเป็นกลุ่มประเทศที่เขาเรียกว่า มีความอ่อนไหวแล้วก็ได้รับผลกระทบอย่างมากนะคะแล้วก็เรื่องของการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติในทะเลอาราวเป็นต้นนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ ข้อมติที่สำคัญที่อยากจะไฮไลท์เนี่ยนะคะก็คือข้อมติที่เป็นหัวข้อหลักของการประชุมก็คือเรื่องของการเร่งรัดการดำเนินการด้านสภาพภูมิอากาศในเอเชียแปซิฟิกเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ
ครับ
อันนี้เนี่ยเนื้อหาเราก็ถือว่าเราก็ได้พยายามผลักดันแล้วก็ขับให้เกิด การ มุ่งเน้นในเรื่องประเด็นที่เราให้ความสำคัญนั่นก็คือ ไม่ใช่แค่ไทยนะคะแต่ว่าเป็นประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลายที่ให้ความสนใจและให้ความสำคัญร่วมกันเรื่องก็คือการขับเคลื่อนความร่วมมือ ในภูมิภาคแล้วก็เน้นเรื่องของการระดมเงินทุนเพื่อการดำเนินการด้านสภาพภูมิอากาศซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่ประเทศกำลังพัฒนาพยายามผลักดันทั้งในกรอบของคอป นะคะแล้วก็ในกรอบต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็เรื่องของการสนับสนุนให้สมาชิก เอสแคป เนี่ยแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สนับสนุนเรื่องของการผ่านไปสู่พลังงานสะอาดและก็พลังงานหมุนเวียนนะคะ
ครับ อืม
โดยให้คำนึงถึงผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อความหลากหลายทางชีวภาพด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ แล้วก็ข้อมติที่สำคัญอีกฉบับหนึ่งก็คือเรื่องของความร่วมมือด้านสภาพภูมิอากาศในภูมิภาคในส่วนที่เกี่ยวข้องกับมหาสมุทร ซึ่งอันนี้เสนอโดยเพื่อนบ้านของเราอินโดนีเซียนะคะจะเน้นเรื่องของการปกป้องรักษามหาสมุทรทรัพยากรทางทะเลเนื่องจากว่าอันนี้ เป็นส่วนที่มีความสำคัญ ในการโดยที่มหาสมุทรเนี่ยมีความสำคัญในการดูดซับก๊าซเรือนกระจกเป็นต้นนะคะ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการข้อร่างข้อมติที่ เร่งรัดการดำเนินการตามวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนพ.ศ. 2030 นะคะซึ่งรวมถึงเป้าหมาย การพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG ด้วยนะคะอย่างที่ได้เรียนไปนะคะว่าปีนี้จะมีการประชุมสำคัญในเดือนกันยายนที่นครนิวยอร์กที่ชื่อว่า SDG Summit เนื่องจากว่าเรามาถึงครึ่งทางของการดำเนินการเพื่อบรรลุ SDG สหประชาชาติจะมีการประชุมใหญ่ในเดือนกันยายนนี้เพื่อทบทวนวาระครึ่งทางของการบรรลุ SDG หลายประเทศในโลกเนี่ยต่างเผชิญภาวะที่ ดำเนินการ ไปได้ไม่ถึงเต็มที่อะค่ะในการที่จะบรรลุ SDG เนื่องจากประสบความท้าทายไม่ว่าจาก
อืม
การระบาดแพร่ระบาดของโควิด -19 เรื่องของภาวะเศรษฐกิจเรื่องของผลกระทบจากภาวะความขัดแย้งใน ภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆนะคะตอนนี้ก็มีความสำคัญที่สหประชาชาติให้ความสำคัญในการที่จะเร่งรัดการดำเนินการ ของประเทศต่างๆในโลกเนี่ยเพื่อให้เราสามารถบรรลุ SDG ได้ตามเป้าหมายนะคะโดยที่สหประชาชาติจะสนับสนุนได้อย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นการเราได้มีการหารือเรื่องนี้กันในระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกไปแล้วนะคะในการประชุมที่ชื่อว่า
ค่ะ
Asia Pacific Forum for Sustainable Development นะคะ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งผลการประชุมนี้เนี่ยได้รับการรับรองในการประชุม ESCAP Commission Session ที่ผ่านมานี้แล้วก็จะนำไปส่งต่อเพื่อเสนอต่อที่ประชุม SDG Summit ในเดือนกันยายนที่นครนิวยอร์กต่อไปนะคะซึ่งหมายความว่าภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกก็จะสามารถสะท้อนมุมมองหรือข้อคิดเห็นของเราเนี่ยต่อเวทีระดับโลกต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของ นวัตกรรมดิจิทัลและเรื่องอื่นๆนะคะซึ่งถือว่าภาพรวมก็ผลของการประชุม ESCAP ปีนี้นะคะก็จะมีความ ค่อนข้างจะ ตรงประเด็นเป้าหมายที่เป็นวาระที่เร่งด่วนและมีความสำคัญต่อภูมิภาคอย่างแท้จริงค่ะ
ครับ ครับโอ้ปฏิบัติยากเหมือนกันนะฮะการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยต้องไปทั้งเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมเหมือนเราต้องได้อย่างเสียอย่างคือพัฒนาเศรษฐกิจแล้วโอ้สิ่งแวดล้อมมันก็จะต้องหายไปด้วยนะแต่ว่าถ้าจะเดินหน้า3อย่างควบคู่กันไปเนี่ยก็เป็นโจทย์ยากเหมือนกันแต่ก็ไม่เกินความสามารถของเรานะฮะอยู่ที่ความร่วมมือของ แต่ละประเทศแล้วก็ที่สำคัญประเทศไทยในการที่จะผลักดันเรื่องต่างๆเนี่ยให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ตลอด 5 วันนะคะ 15-19 พฤษภาคมที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพ เอสแคป เรามีกิจกรรมอื่นนอกเหนือจากการประชุมหารือ โดยเฉพาะเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แล้วก็การพัฒนาที่ยั่งยืน รวมถึงเศรษฐกิจพอเพียงไหมคะ ท่านคะ
มีค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่นอกเหนือจาก สิ่งที่เราหารือกันในห้องประชุมนะคะนอกห้องประชุมเนี่ยประเทศต่างๆหรือว่าภาคส่วนต่างๆเนี่ยก็ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่เรียกว่า
ค่ะ
Climate Solution Fair นะคะ
ค่ะ
ซึ่ง เอสแคป เนี่ยเปิดพื้นที่ให้ประเทศต่างๆเนี่ยจัดแสดงบูธเพื่อนำเสนอประสบการณ์หรือข้อริเริ่มหรือแนวทางในการแก้ปัญหาด้านสภาพภูมิอากาศที่เป็นรูปธรรมนะคะมีการจัดแสดงตลอด ทั้งสัปดาห์ในช่วงการประชุมนะคะให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้มีโอกาสเข้าไปแลกเปลี่ยนหรือสร้างเครือข่ายกับ ผู้ที่มาจัดแสดงบูธด้วยนะคะในส่วนของไทยเราเองเนี่ยได้รับความร่วมมือจากทางกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะร่วมกับทางสำนักงานเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะคะจิด้านะคะแล้วก็สมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยนะคะที่ได้กรุณามาร่วมจัดแสดงบูธนำเสนอภาพรวมนโยบายการบรรลุเป้าหมายด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วก็การดำเนินการที่เกี่ยวข้องนะคะเช่นการ ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีอวกาศการลดก๊าซเรือนกระจกในภาคอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์นะคะของไทยซึ่งถือว่ามีความก้าวหน้านะคะเป็นการนำเสนอตัวอย่างของความร่วมมือระหว่าง ภาครัฐภาคเอกชน ที่ มีความก้าวหน้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็น whole of government whole of society approach นะคะซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนความพยายามในการลด ก๊าซเรือนกระจกอะไรต่างๆด้วยนะคะก็ได้รับความสนใจจากประเทศสมาชิก เอสแคป มากทีเดียวค่ะ
ครับนี่คือการประชุมประจำปีของ เอสแคป สมัยที่ 79 นะครับ วันนี้นะครับทางรายการนะครับขอบคุณท่านเอกสิริปิณฑะรุจิอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีมากค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ